สวัสดีครับผมวันนี้นะครับช่อง Chuleekorn นะครับกับตลาดเช้าลำนารายณ์นะครับพามาเดินชมต้นไม้นะครับ ต้นไม้นะครับผมวันนี้ร้านป่าวัดใช่ไหมครับผมร้านป่าวัดนะครับนี่นะครับวันเสาร์นะครับเสาร์เช้านะครับต้นไม้สวยๆนะครับ เพื่อนเพื่อนที่ติดตามอยู่นะครับเพื่อผ่านมาลำนารายณ์นะครับ แวะดูอุดหนุนชมได้ราคากันเองนะครับไม่ได้แพงมากมายนะครับผลิตเองนะครับอันนี้นะครับ มีสองฝากฝั่งนะครับผม นี่ต้นไม้นะครับยาวถึงจรดสะพานขาวเลยนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเพื่อนๆนะครับ ขออนุญาตนะครับ ในช่อง Chuleekorn นะครับผมก็พารีวิวนะครับผมสวัสดีครับป้าโหต้นไม้ที่สวยทั้งนั้นเลยวันนี้
ครับ
<laughs>
หลายอย่างครับ
ผ่านไปผ่านมาแวะดูแล้วนี่นะครับผมเนี่ยพ่อค้าก็หล่อเลยนะครับหล่อต้นไม้ก็สวยนะครับสวยทุกต้นนะครับผม <laughs>
ขายกันดี
ขายดีครับวันนี้ขายดีคนคึกคักครับเจ๊ครับ ด้านนี้ก็มีนะครับผมมากมายนะครับ สารพัดที่จะมีต้นไม้ร้านเสื้อผ้าก็มีนะครับผม สินค้ามากมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถุงเงินถุงทองนะครับผม ตลาดเช้าลำนารายณ์มีสารพัดเลยนะครับ อันนี้เสน่ห์จันแดงใช่ไหมครับเนี่ยใช่ไหมครับอันนี้เสน่ห์จันแดงนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อแวะชมแวะดูก่อนนะครับ จำแม่ค้าได้อยู่เนาะครับ ผ่านมาด้านนี้ก็มีนะครับดูลายมือ20 บาทยายนะครับ นะครับผม ยายยิ้มหวานสวย
ยิ้มเป้ยเป้ยแม่จะพูดให้ฟังนะพวกนี้มันมี
<laughs> นี่นะครับ ดูลายมือแม่นๆด้านนี้นะครับต้นไม้ยาวมานี่เลยครับตลดนี่นะครับไม่แพงนะครับ นี่นะครับ
เลือกได้ชมได้นะจ๊ะ
เลือกได้ชมได้เลยเนี่ยเสียงพ่อค้าหวานหวานเลยเนี่ยขายสารพัดเลย
ถามได้จ้า
นี่นะครับเข้ามาก็มีไข่เค็มก็มาวันนี้ไข่เค็มไม่มาหรือเปล่าเนาะ
ไข่เค็มหมดจ้า
ไข่เค็มหมดเลยนะครับ
กัญชาก็มีเนี่ยถ่ายกัญชา
อะไรกัญชากัญชา
สินค้ายอดฮิตประจำฤดูกาล
<laughs> นี่นะครับผ่านมานะครับตลาดเช้าลำนารายณ์นะครับแวะอุดหนุนนะครับผมร้านนี้เลยนะครับผมกัญชาราคากันเองนะครับ
บัวนอกจ้ะ ดอกสีเหลือง
จะมีปุ๋ยด้วยนะครับปุ๋ยนะครับนี่ปุ๋ยคอกวัวแท้นะครับจำหน่ายนะครับ มาจุดนี้จุดเดียวนะครับก่อนถึง แยก อะไรวัดอุดมสันนะครับข้างหน้านะครับตรงซ้ายมือจะเป็นวัดอุดมสันนะครับ
6 กล่อง 50จ้ะ
ตลาดลำนารายณ์อยู่ฝั่งนู้นนะครับ แต่เป็นตลาดนัดใหญ่นะครับแต่ตรงนู้นก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ พาเพื่อนๆดูนะครับเดินดูรอบๆฝั่งโน้นก็จะเป็น แยกไฟแดงนะครับตรงไปข้ามไปก็จะเป็น ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น ไปทางเพชรบูรณ์นะครับขวามือ ก็จะออกไปทางลำสนธินะครับเลี้ยวขวาไปนะครับ บริเวณโดยรวมนะครับ ตลาดนัดลำนารายณ์นะครับเนี่ยตรงไปฝั่งนู้นก็จะเป็นเขาตากายายโรงเรียนสัตยาไสนะครับ ออกไปทางม่วงค่อมนะครับ ครับผม ครับช่อง Chuleekorn นะครับ เพื่อนๆครับฝากนะครับ ติดตามแวะชมนะครับเผื่อมีสาระอะไรดีๆนะครับ เดี๋ยวจะเอามาอัปโหลดให้เพื่อนๆได้รับชม รับฟังกันต่อไปนะครับผม
เอามาส่ง
สวัสดีนัดลำนารายณ์เช้าครับผมช่อง Chuleekorn นะครับ Chuleekorn นวลสูงเนินนะครับ สวัสดีครับ